สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Mhor Maewnam เล่าเรื่อง เรื่องที่หมอจะมาชวนคุยในวันนี้เป็นการตอบคำถามจากทางบ้านนะคะคำถามที่ว่าก็คือผู้ใหญ่สมาธิสั้นเนี่ยมีจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นแล้วเนี่ยสามารถที่จะรักษาหายได้ไหม หมอก็จะมาตอบให้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจโรคสมาธิสั้นกันก่อนว่าโรคสมาธิสั้นเป็นโรคทางสมองอย่างหนึ่งซึ่งเกิดจากการที่สมองส่วนหน้าหรือส่วนของ Prefrontal cortex เนี่ยมันทำงานได้น้อยกว่าปกติทั่วไป แล้วเขาก็มีการสแกนสมองมาด้วยนะคะว่าสมองส่วนนี้เนี่ยมันจะมีเนื้อเยื่อของสมองเนี่ยที่มันบางเมื่อเทียบกับคนปกติในวัยเดียวกัน อย่างถ้าอันนี้เป็นเนื้อสมองของคนที่เป็นโรคสมาธิสั้น อันนี้เป็นของคนปกติทั่วไปเนี่ยจะพบว่าคนปกติเนี่ยจะมีความหนาของส่วน Prefrontal cortex เนี่ยมากกว่าคนที่เป็นโรคสมาธิสั้นค่ะ ในเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นเอง เมื่อเขาเจริญเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ สมองส่วนหน้าของเขาเนี่ยก็จะค่อยๆเจริญเติบโตตาม ซึ่งตามพัฒนาการปกติสมองของคนเราเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตของ Prefrontal cortex แล้วก็ไปหยุดอยู่ที่วัยผู้ใหญ่ตอนต้นนะคะ ดูวันนี้กันให้ดีนะคะว่าสมองเนี่ยถ้าสมองส่วนหน้าของเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นเนี่ยสามารถเจริญเติบโตมีการพัฒนาจนใยมันฟูเท่ากับคนปกติทั่วไป เด็กคนนั้นก็จะหายขาดจากการเป็นโรคสมาธิสั้นค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าสมองส่วนนั้นเนี่ยมันยังไม่สามารถพัฒนาได้เต็มที่ไม่เท่ากับคนปกติทั่วไป ก็จะโตไปเป็นผู้ใหญ่สมาธิสั้น ซึ่งเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นมีแค่1ใน3เท่านั้นเองนะคะ ที่อาการทั้งหมดจะหายไปเมื่อตอนเป็นผู้ใหญ่ แต่มีมากถึง2ใน3ที่โตไปเป็นผู้ใหญ่สมาธิสั้น เรามาทำความเข้าใจกันค่ะว่าลักษณะของคนที่เป็นผู้ใหญ่สมาธิสั้นเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ซึ่งลักษณะที่สำคัญเลยเนี่ยของเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้นเนี่ยก็คือจะมีลักษณะอย่างที่1ที่เรียกว่าเด็ก hyper นะคะ เด็กก็จะซนยุกยิกอยู่ไม่สุขพูดมากพูดไม่หยุดขี้เบื่อหาอะไรทำตลอดเวลาทำอะไรหลายอย่างแต่ก็ทำไม่เสร็จสักอย่าง อย่างที่2ก็เป็นกลุ่มใจร้อน หรือกลุ่ม impulsivity เด็กเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องอดทนรอคอยไม่ได้ ระเบิดอารมณ์ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยากลำบากทำอะไรไปโดยไม่คิดถึงผลที่จะตามมาพูดโพพูดแทรก ส่วนกลุ่มที่3เนี่ยก็คือกลุ่มขาดสมาธิ เด็กก็จะมีปัญหาเรื่องของสมาธิในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ เริ่มต้นลงมือทำงานยากทำไปแล้วทำทำหยุดหยุดต้องกระตุ้นตลอด ดูเหมือนไม่รับผิดชอบไม่รู้จักหน้าที่ อย่างกิจวัตรประจำวันที่ต้องทำอะไรกันเป็นประจำอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวก็ต้องกระตุ้นกัน มีปัญหาเรื่องขี้หลงขี้ลืมเหม่อลอย วอกแวกง่าย ส่งงานไม่ครบ ทำข้อสอบผิดพลาด ทำอะไรตกตกหล่นหล่น ทำของหายไม่มีระเบียบนะคะ ซึ่งอาการพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นอาการของเด็กที่เป็นโรคสมาธิสั้น พอเด็กพวกกลุ่มนี้เนี่ยเขาโตขึ้นมาเนี่ยรูปแบบการแสดงอาการของเขาเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ อย่างกลุ่มแรกที่เรียกว่าเด็ก hyper เนี่ยพอโตเป็นผู้ใหญ่สมาธิสั้นแล้ว อาการที่อาจจะพบได้เนี่ยก็อาจจะมีการยุกยิกแคะแกะเกาเขย่าขานั่งป๊อกแป๊กปากกา ไม่ชอบอยู่ในที่ที่ต้องนั่งอยู่นิ่งๆเป็นเวลานานอย่างเช่น เวลาเข้าประชุมก็อาจจะต้องขยับตัวลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำชอบทำอะไรเร็วๆพูดเร็วๆพูดมากพูดเยอะเจ้าไอเดียอยากทำนู่นอยากทำนี่แต่ทำไปแล้วก็ขี้เบื่อทำอะไรก็ไม่เสร็จสักอย่างนะคะ ส่วนกลุ่มที่2ของกลุ่มผู้ใหญ่สมาธิสั้นหรือกลุ่ม impulsivity กลุ่มใจร้อนเนี่ยอาการตรงนี้ของเขาเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหามากๆเลยตอนที่เขาโตขึ้นค่ะ เพราะว่าจากความใจร้อนการที่ไม่สามารถเก็บอารมณ์ได้ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเนี่ยไปมีปัญหาทะเลาะกับคนนั้นคนนี้เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นกับคนในครอบครัวเอง กับคนรัก กับเพื่อน คนที่ทำงาน หัวหน้างาน หรือคนอื่นๆที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นอกจากนี้นะคะ อาการใจร้อนเนี่ยสิ่งที่แย่ๆที่จะตามมาเนี่ยก็อาจจะทำให้ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยเมื่อเขาอยากรู้อยากลอง ใจร้อนอดทนรอคอยไม่ได้ ไม่คิดถึงผลที่จะตามมา ก็จะเริ่มไปทดลองใช้สารเสพติด ขับรถเร็ว เข้าเพื่อนกลุ่มเกเรอันธพาลเพื่อทดสอบดูว่ามันสนุกตื่นเต้นมากแค่ไหนนะคะ พอโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันก็จะทำให้อาการพวกนี้ยังค้างค้างหลงเหลืออยู่ คนกลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะกลายเป็นคนที่ขับรถเร็ว ระเบิดอารมณ์ ชอบวีนเหวี่ยง มีปัญหากับคนไปทั่ว ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ไม่ดูเหมือนไม่มีวุฒิภาวะนะคะ แล้วก็เวลาทำอะไรเนี่ยก็จะอดทนรอคอยไม่ได้ ก็ทำให้เกิดความเสียหายตามมา อย่างเช่น เรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆ ก็อาจจะยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน แต่ก็กลับไปลงทุนซะแล้วนะคะ ส่วนกลุ่มที่3คือกลุ่มขาดสมาธิเนี่ยเป็นกลุ่มอาการที่หลงเหลือมากที่สุดเลย จากการที่เป็นเด็กสมาธิสั้นแล้วโตมาเป็นผู้ใหญ่สมาธิสั้น อาการกลุ่มนี้เนี่ยมันเกิดผลเสียหายต่อชีวิตอย่างมากนะคะ เพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมีสมาธิเป็นพื้นฐานของในการทำกิจกรรมทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน การเรียน การใช้ชีวิตในครอบครัว การใช้ชีวิตร่วมกับคนรักนะคะ ซึ่งอาการสมาธิสั้นเนี่ยมันก็ทำให้ไม่มีสมาธิวอกแวกง่าย อะไรที่ไม่อยากทำเนี่ยก็จะผัดผ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ไปทำเอาตอนวินาทีสุดท้าย หรือตอนไฟลนก้นนะคะ แต่อะไรบางอย่างที่สนใจทำเนี่ยก็จะทำได้ดีเลย อย่างเช่นเรื่องของการต่อ เลโก้ต่อกันดั้ม การอ่านหนังสือหรือการอ่านต่างๆ ที่เรียกว่าเป็น hyper focus ค่ะ ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเลยเป็นข้อที่สำคัญของสมาธิสั้นว่าคำว่าคนที่เป็นสมาธิสั้นเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าจะไม่มีสมาธิทำอะไรเลยนะคะ เพียงแต่เขาจะไม่มีสมาธิได้ทำกิจกรรมที่เขาไม่สนใจ ก็คือพูดง่ายๆอะไรไม่สนใจฉันก็เทเลยจ้า ถ้าเกิดว่าอย่างเวลาทำงานเนี่ยไม่ชอบก็จะทำชุยๆ ทำลวกๆ ทำงานเลทๆ ส่งงานไม่ครบ มีปัญหาเรื่องการที่จะเข้าทำงานให้ตรงเวลา การไปทำนะให้คนอื่นให้ทันนัด จะไม่สามารถกะเกณฑ์เวลาได้ ตารางชีวิตมั่วซั่วไปหมด นึกอยากจะนอนตอนไหนก็นอน อยากจะตื่นตอนไหนก็ตื่น มาเลยทำให้เกิดปัญหากับคนรอบข้างได้เยอะนะคะ แล้วก็จากความสับเพร่าตรงนี้ของเขาเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เขาลืมเวลา ไม่สามารถเรียงลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำก่อนหลังได้ พอโตขึ้นมาเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยมันซับซ้อนมาก ถ้าเราไม่จดไม่จำให้ดีเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยอาจจะเกิดการเสียโอกาส เกิดข้อผิดพลาดต่างๆเกิดขึ้น อย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ก็อาจจะลืมไปจ่ายบัตรเครดิต ลืมไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต จ่ายค่าสำคัญต่างๆ หรือตอนที่จะจ่ายภาษีก็จัดการภาษีได้ไม่ดี ก็เลยไม่ต้องเสียภาษีเยอะเกินกว่าที่ควรจะจ่ายค่ะ ซึ่งกลุ่มอาการพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ายังเป็นจนถึงเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย ต้องมารับการรักษานะคะ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือผู้ใหญ่ที่เป็นโรคสมาธิสั้นเนี่ย เขามักจะไม่ได้เดินเข้ามาพบจิตแพทย์ตรงๆ และบอกว่าเขาเป็นโรคสมาธิสั้น แต่มักจะมาด้วยปัญหาโรคที่พบร่วมด้วยค่ะ ซึ่งโรคที่พบร่วมได้บ่อยก็คือ อย่างเช่น โรควิตกกังวล โรคซึมเศร้า โรคการติดสารเสพติดต่างๆ การเสพติดเกม การเสพติดโซเชียลมีเดีย ช้อปปิ้งออนไลน์ หรือการเสพติดเซ็กส์ การเล่นพนันต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะมาด้วยอาการพวกนี้ก่อน แล้วเมื่อได้รับการรักษาจนกลุ่มอาการพวกนี้ดีขึ้น แล้วถ้าเราซักประวัติไปดีๆเนี่ย ก็จะพบว่าตั้งแต่เด็กเนี่ย มันก็จะมีอาการสมาธิสั้นโผล่ขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย จนท้ายที่สุดเนี่ย เราก็จะต่อจิ๊กซอว์แล้วก็ค้นพบว่าเขาเป็นผู้ใหญ่สมาธิสั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งการเป็นผู้ใหญ่สมาธิสั้นไปแล้วเนี่ย รักษาได้ไหม ก็ต้องบอกว่ารักษาได้ เพียงแต่รักษาแล้วมันไม่หายขาดค่ะ การรักษาผู้ใหญ่สมาธิสั้นเนี่ย ที่สำคัญก็คือต้องรักษาโรคร่วมก่อนให้อาการดีขึ้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูกันค่ะว่าเราจะมารักษาสมาธิสั้นยังไง ซึ่งการรักษาสมาธิสั้นโดยตรงเนี่ยจำเป็นที่จะต้องกินยาโดยเฉพาะของเขามันชื่อตัวยาเมทิลฟินิเดตค่ะ ซึ่งถ้าเป็นตกระยะสั้นหรือชื่อริทาลีนเนี่ยกิน 1 ครั้งออกฤทธิ์ได้ 3-4 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นตกระยะยาวชื่อตัวคอนเซอร์ต้ากิน 1 ครั้งอยู่ได้ 10-12 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่สมาธิสั้นแล้วเนี่ยก็จะต้องมาวางแผนกันค่ะว่าชีวิตในแต่ละวันของเขาเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง ถ้าเกิดอย่างเป็นผู้บริหารที่เป็นสมาธิสั้นเนี่ยก็อาจจะเลือกกินริทาลีนเฉพาะการประชุมแมทช์ที่สำคัญสำคัญ แต่ว่าถ้าเป็นสมาธิสั้นที่มีปัญหาไปหมดตื่นนอนก็ไม่ทันทำอะไรก็ไม่เรียบร้อยชีวิตวุ่นวาย ยุ่งเหยิงนะคะ แนะนำว่ากินเป็นคอนเซอร์ตาออกฤทธิ์ระยะยาวจะดีมากกว่านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาที่ต้องออกไปพบเจอผู้คนเนี่ย การกินยาเนี่ยมันก็จะช่วยให้ในเรื่องของการตัดสินใจ การพูดคุยอะไรต่างๆคนอื่นเนี่ยมันก็จะดีขึ้นค่ะ ส่วน สิ่งที่ต้องทำอื่นๆเนี่ยนอกจากในเรื่องของการกินยารักษาสมาธิสั้นแล้วนะคะ ผู้ใหญ่สมาธิสั้นเองเนี่ยเขาก็ต้องปรับวิธีการใช้ชีวิตของเขาด้วย หรือเป็นการฝึก executive function หรือฝึก การทักษะในการบริหารจัดการต่างๆนะคะ อย่างเช่น การเรียงลำดับสำคัญของสิ่งที่ต้องทำก่อนหลัง การทำ planner การวางไทม์ไลน์ การทำ to do list นะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกว่าเป็นปัจจัยที่ชี้เป็นชี้ตายเลยว่าคนเป็นโรคสมาธิสั้นจะมีชีวิตรอดหรือเปล่า นั่นก็คือคนใกล้ชิดจะต้องช่วยเป็นเลขาให้เขาค่ะ เนื่องจากว่าสมองของคนที่เป็นโรคสมาธิสั้นเนี่ยมันทำงานได้ไม่ดีจริงๆ ต่อให้จะกินยาหรือพยายามฝึกเรื่องของการบริหารจัดการไปแล้วเนี่ยก็อาจจะมีบางอย่างที่รั่วหลุดไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าคนใกล้ชิดเนี่ยเป็นเลขาคอยกระตุ้นเตือน คอยจี้ คอยทำให้เขาเนี่ยอยู่ภายใน structure หรืออยู่ภายในแผนที่วางไว้ได้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยได้มากๆเลย ซึ่งคนนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นพี่น้อง อาจจะเป็นพ่อแม่ หรือว่าอาจจะเป็นคู่รักนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยหมอเล่าให้โลกฟังไม่ใช่สิ เรามาเล่าคุยกันเรื่องของโรคสมาธิสั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยหรือมีอะไรอยากสอบถามอยากแชร์เพิ่มเติม เม้นมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือสามารถส่งมาได้ที่ inbox Facebook Page Mhor Maewnam เล่าเรื่อง หมอก็จะรีบเข้าไปตอบเลยค่ะ เพราะบางอย่างอาจจะเป็นประเด็นที่หมอยังไม่ได้พูดถึง ถ้าสงสัยอย่าลืมส่งเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หมอจะเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย